เอ๋โพสต์หวานอวยพรวันเกิดสามีป๋อณัฐวุฒิต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองไปแล้ว แต่ก็ยังคงหวานกันเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน มีแต่ทวีคูณความหวานขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหล่อมากความสามารถอย่างป๋อณัฐวุฒิและภรรยาสาวสวยเอ๋พรทิพย์ ซึ่งทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนกันอยู่เป็นประจำค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มป๋อที่มีอายุครบ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเจ้าตัวได้รับเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักจากภรรยาและลูกๆ โดยหนุ่มป๋อได้โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนข้อความในใจเอาไว้ว่า วันเกิดของขวัญเค้กครบ แฮชแท็กขอบพระคุณเมียที่จัดให้นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ทุกกลุ่มที่รู้จักสนิทกันมาตั้งแต่โรงเรียนมัธยม มหาวิทยาลัยรังสิต เพื่อนที่เรียนอังกฤษ เพื่อนพี่น้องช่องสามและช่องอื่นๆ ทีมงานละคร ช่างไฟ ช่างกล้อง ช่างประปา แม่ครัว เสื้อผ้าและที่สำคัญ เหล่าบรรดาแม่ยก แฟนคลับ แฟนไม่คลับ ผู้ที่ชื่นชอบ ชื่นชมในครอบครัวกับผม ต่างก็ส่งคำอวยพรมามากมายเหลือเกิน ผมขอกราบพระคุณมากๆเลยครับ ขอให้พรทั้งหมดของท่านเป็นจริงนะครับ และขอให้พรกลับไปสู่ทุกท่านด้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ภูมิขึ้นสูงๆ ร่ำรวยเงินทอง กลับมาทำงานอะไรก็ขอให้ค้าขายได้ดีๆ และที่สำคัญ ขอให้ความรักอบอวลอยู่รอบกายคุณนะครับ สวัสดีครับ ทางด้านของเอ๋ก็ได้เขียนข้อความอวยพรวันเกิดสามี ที่อ่านแล้วต้องยิ้มตามในความหวานของทั้งคู่ ผู้ชายคนนี้คือที่สุดสำหรับเรา มีครบทุกรสชาติ ดีที่สุด สนุกที่สุด เป็นพ่อที่ดีที่สุด และรักเราที่สุด การมีคนดีๆอยู่ข้างกาย ถือว่าโชคดีมากๆ พี่ป๋อไม่เคยทำให้ครอบครัวเดือดร้อน มีแต่มอบสิ่งดีๆ และมอบความรักให้พวกเราตลอด พี่ป๋อเป็นพ่อที่ใส่ใจลูกมาก ดูแลลูกเมียเป็นอย่างดี ตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัว ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ไม่ผิดหวังจริงๆที่แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ เพราะเขาเป็นคนดีจริงๆ วันเกิดปีนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์เหมือนทุกๆปี เป่าเค้กกันง่ายๆ กินกันในครอบครัว แต่มีความสุขจัง รักพ่อมากนะ คนดีของหม่ามี้